สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยศูนย์ประเมินผลและสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 1 ถึง 12 ร่วมประเมินผลโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ จำเป็นต้องมุ่งเน้นกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจในท้องถิ่น เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศ สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จึงเสนอกรอบนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบนโยบายการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในด้านต่างๆ มติคณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2563 โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกร โดยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เหมาะสม และ 2. เพื่อยกระดับการผลิตไปสู่สินค้าที่มีคุณภาพมาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของตลาดและอุตสาหกรรมต่อเนื่อง มีพื้นที่เป้าหมายจำนวน 3,381 แปลง ในพื้นที่ 70 จังหวัด วงเงินงบประมาณ 9,505,873,640 บาท เพื่อให้เกษตรกรสามารถลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ มีความยั่งยืนและใช้ประโยชน์ได้อย่างต่อเนื่อง หรือเป็นการพัฒนาต่อยอดกิจกรรมด้านการผลิต ด้านการพัฒนาคุณภาพมาตรฐาน และด้านการตลาด ซึ่งการประเมินผลครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินผลสัมฤทธิ์ของโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ประชากรเป้าหมายประกอบด้วย 1. เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการระดับจังหวัด 2. เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบสินค้าในระดับพื้นที่ 6 หน่วยงาน ได้แก่ กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการข้าว กรมประมง กรมปศุสัตว์ กรมหม่อนไหม และการยางแห่งประเทศไทย 3. ประธานกลุ่มแปลงใหญ่ และ 4. เกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ที่ได้รับอนุมัติโครงการ โดยมีระยะเวลาข้อมูลดังนี้ 1. ผลการดำเนินงาน เป็นข้อมูลตั้งแต่เริ่มโครงการณวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 จนถึงสิ้นสุดโครงการ วันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 และ 2. ผลกระทบโครงการ เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นในปีการผลิต 2565 วิธีการประเมินผลโครงการ เนื่องจากเป็นลักษณะโครงการเฉพาะกิจ สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง ได้กำหนดให้ใช้เกณฑ์ประเมินผลโครงการของ OECD DAC ประกอบด้วยเกณฑ์หลัก 5 ด้าน ได้แก่ ความสอดคล้อง ประสิทธิผล ประสิทธิภาพ ผลกระทบ และความยั่งยืน โดยเป็นการประเมินผลหลังสิ้นสุดโครงการ ซึ่งการประเมินผลครั้งนี้เป็นการเปรียบเทียบผลที่เกิดขึ้นจริง กับเป้าหมายที่โครงการกำหนดไว้ รวมทั้งเป็นการเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยหรือค่าเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ เป็นต้น การเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการประเมินผล โดยรวบรวมจากแหล่งข้อมูลปฐมภูมิและทุติยภูมิ ซึ่งการสำรวจครั้งนี้สำรวจทั้งหมด 34 จังหวัด จำนวน 338 แปลง โดยกระจายตามสัดส่วนจำนวนแปลงที่เข้าร่วมโครงการทั้ง 6 หน่วยงาน โดยสำรวจตัวอย่างทั้งหมดจำนวน 2,398 ตัวอย่าง การวิเคราะห์ข้อมูล ประกอบด้วย 1. การวิเคราะห์เชิงคุณภาพ 2. การวิเคราะห์เชิงปริมาณ เพื่อให้ได้มาซึ่ง ค่าเฉลี่ย ค่าร้อยละ และค่าผลรวม เพื่อนำเสนอเป็นคำอธิบายประกอบตารางข้อมูล และการวิเคราะห์ระดับความพึงพอใจ การให้คะแนนความเห็น และมีการคำนวณมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ โดยจากการลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูล ในเบื้องต้นพบว่า เกษตรกรมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากถึงมากที่สุด ที่ร้อยละ 94.18 เนื่องจากได้รับเครื่องมือเครื่องจักรกลทางการเกษตร และร้อยละ 92.28 เนื่องจากการใช้ประโยชน์เครื่องมือเครื่องจักรกลทางการเกษตร ทั้งนี้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร โดยศูนย์ประเมินผลจะนำเสนอผลการประเมิน ให้ทราบในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช 2566 ต่อไป